ความอาลัยจากเพื่อนในวงเคป๊อปรำลึกถึงการจากไปมุนบิน ASTRO เริ่มกันที่สมาชิกวง ASTRO ต่างเสียใจกับการจากไปของมุนบิน จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ Fantagio สมาชิกทั้ง 5 คน ชาอึนอู MJ จินจิน ซานฮา และล็อกกี้กำลังตำหนิตัวเองที่ไม่เข้าใจ และช่วยให้มุนบินเอาชนะความกดดันในชีวิตได้ เพิ่มความหนักหน่วงใจของพวกเขามากยิ่งขึ้น ขณะที่ชานอูไอคอนที่สนิทสนมกับมุนบินมาตั้งแต่เด็ก ทั้งยังเกิดวันเดียวกันปีเดียวกันอีกด้วย เรียกว่าเติบโตมาด้วยกันเลยก็ว่าได้ ได้โพสต์ผ่าน IG Story เป็นรูปคู่ตอนเด็ก พร้อมข้อความถึงเพื่อนรักว่า บินอาอยู่ที่นั่นไม่เจ็บปวดและมีความสุขนะ ด้านซึงกวาน เซเว่นทีน และชินบี BBG ได้กดติดตาม IG มุนบิน ASTRO เพราะอย่างที่หลายคนรู้ว่าปกติแล้ว ถึงแม้ว่าซึงกวานและชินบีจะมีเพื่อนในวงการบันเทิงมากมาย แต่ด้วยข้อจำกัดของค่าย และเพื่อความเป็นส่วนตัวของเพื่อนๆ ซึงกวานเลยกดติดตามเพียงแค่สมาชิกในวงเซเว่นทีน รวมถึงชินบีที่กดติดตามเพียงแค่เพื่อนในสมาชิกวงจีเฟนด้วยเช่นกัน แต่ทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจที่จะกดฟอลเพื่อนคนพิเศษคนนี้ เอาไว้ในความทรงจำที่สวยงามของพวกเขา ทั้งซึงกวานและมุนบินต่างเป็นเพื่อนรักที่เกิดในปี 1998 และสนิทกันมาก ซึ่งทั้งคู่เองก็มักจะออกไปเที่ยวเล่นด้วยกันอยู่บ่อยๆ อีกทั้งช่วงต้นปีที่ผ่านมาซึงกวานยังได้ซื้อเค้กฉลองวันเกิดให้กับเพื่อนสนิทของเขาอีกด้วย ในขณะที่ชินบีเองก็เป็นเพื่อนสนิทในสมัยของมุนบิน ซึ่งเรามักจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ตามรายการและในโอกาสพิเศษมาโดยตลอด ทางด้านแทมินสมาชิกบอยแบนด์วงชายนี่ซึ่งเคยผ่านเหตุการณ์สูญเสียรุ่นพี่ร่วมวงอย่างจงฮยอนก่อนเวลาอันสมควรมาก่อน ก็ได้โพสต์ข้อความลง IG Story ว่าผมจำได้ว่าคุณเปล่งประกายมากขนาดไหนขณะอยู่บนเวที ผมหวังว่าในวันนี้คุณจะมีแต่ความสุขและเปล่งประกายส่องสว่างไม่ต่างจากที่ผ่านมาเสมอนะครับ ขณะที่ยุนโฮ ทงบางชิงกิได้เขียนข้อความว่าจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มและความสดใสเปล่งประกายเลย อยู่ตรงนั้นก็ขอให้พบเจอความสงบและความสุขนะ ด้านแจจุงอดีตสมาชิกวงทงบางคิงกิได้โพสต์ข้อความว่ามีความสุขมากๆบนสวงสวรรค์นะ ส่วนคีชายนี่ได้เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของมุนบินว่าหวังว่านายจะได้ไปอยู่ในที่ที่ดี พี่คงต้องบอกลาจากใจเป็นครั้งสุดท้าย แต่พอพูดไปแล้วยิ่งนอนไม่หลับเลย พี่หวังจากใจว่านายจะมีความสุขจริงๆ เพราะมีเรื่องราวต่างๆของมุนบินในวันที่ผ่านๆมามากมาย ขอบคุณนะ คนที่ยังอยู่ทั้งร้องไห้และหัวเราะไปกับความทรงจำเหล่านั้น และพี่ก็หวังว่าสักวันคนที่ยังอยู่จะทักทายพี่พร้อมรอยยิ้มที่สดใส เมื่อเจอกันที่มุมถนน และสามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ เก่งมากจริงๆแล้วนะมุนบิน และพี่ก็ขอโทษด้วยที่ไม่รู้อะไรเลย